นวัตกรรมนี้ถ้าพูดให้ง่ายๆ ก็หมายถึงความคิดใหม่ๆและการกระทำใหม่ๆนั่นเอง เดิมทีเดียวนั้นกรมวิชาการ ใช้คำนี้ว่า นวกรรม แล้วผมเอง ก็ดี ดร.ชัยยงพรหมวงศ์ก็ดีก็ รู้สึกว่าชอบใช้คำนั้นกันมากคือคำว่านวกรรม เรื่องคำบัญญัตินี่บางทีมันก็พูดกันยาก คำว่า นวกรรมเนี่ย ตอนนี้ไม่มีใช้แล้วนะฮะเขาบัญญัติใหม่ว่านวัตกรรมตามชื่อนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ก็มีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่า เมื่อพ.ศ. 2520 ได้มีการสัมมนาว่าด้วยการศึกษาตลอดชีวิต หรือ Lifelong Education ซึ่ง กระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ที่จัดดำเนินการสัมมนาขึ้นที่พัทยา ผมก็ไปอยู่ในกลุ่มของเทคโนโลยีและนวัตกรรม ในตอนนั้น แล้วก็ เผอิญท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นประธาน ท่าน ติดธุระราชการไปไม่ได้เขาก็เลยเลือกผมเป็นประธานกลุ่มนี้ เกี่ยวกับการ ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา สำหรับการศึกษาตลอดชีวิตนี่ก็ พอเสร็จสิ้นการประชุมกลุ่มเรียบร้อยแล้วก็มีรายงานกับที่ประชุมใหญ่ ตอนนี้ผมขึ้นไปพูดผมใช้คำว่านวัตกรรมเพราะความเคยชิน แต่ว่าในเอกสารต่างๆที่ใช้ในการสัมมนานั้นเขาใช้คำว่านวัตกรรม คนก็พอ ผมรายงานเสร็จคนก็มาถามในที่ประชุมเลย ว่า อะไรกันแน่ เดี๋ยวก็นวัตกรรมเดี๋ยวในเอกสารก็นวัตกรรมเรียกกันไปเรียกกันมา มันเรียกอะไรกันแน่ นี่ก็ ให้เหตุผลกันไปมา ผมก็อธิบายอะไรต่ออะไรเล็กน้อยเท่าที่พอจะมีความรู้อยู่ ตอนนี้ ก็เผอิญมีทางอาจารย์ท่านผู้ใหญ่ซึ่งเข้าใจว่าเป็นอาจารย์ที่บัญญัติศัพท์คำนี้ ท่านก็ลุกขึ้นมาพูดให้เลิกกันนะเลิกเถียงกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไปไม่ถึงไหนละ อยู่กันแค่นี้แหละไม่ต้องพูดในสาระอะไรกันพูดแต่คำเท่านั้นเอง ก็ไปไหนไม่รอดซะแล้ว ท่านก็บอกว่ามันจะนวัตตะหรือว่านวะมันก็ ถ้าเข้าใจได้ตรงกันมันก็ ใช้ได้อย่ามามัวมาเถียงกันเสียเวลาเลยท่านก็พูดดีในแง่นั้นนะครับ แต่เรื่องนี้ก็ติดใจผมไม่มากเพราะว่า พอ สัมมนาเสร็จ เรียบร้อยแล้วผมก็ต้องเดินทางไป ที่กัวลาลัมเปอร์ไปเข้าประชุมประมาณ15 วัน ที่กัวลาลัมเปอร์นั้นผมได้รับเลือกเป็น รองประธานที่ประชุม คนที่หนึ่ง ด้วยคราวนี้เผอิญว่าในการประชุมคราวนั้นก็มี ชาติต่างๆในเอเชียประมาณ8 ชาติมาร่วมประชุมกันเกี่ยวกับ การสร้าง สื่อการศึกษาราคาถูก ทีนี้เมื่อการประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเผอิญมี เพื่อนที่ประชุมคนหนึ่งเข้ามาจากศรีลังกา เพื่อนคนนี้เขาชื่อคล้ายๆกับ คุ้นหูคือชื่อทยาสิริ ผมก็ไปถามทยาสิริบอกว่านี่คุณทยาสิริ ไอ้คำว่า innovation ในศรีลังกานะ เขาบัญญัติศัพท์ว่ายังไง technical term ของคำคำนี้ ในภาษาศรีลังกานะ เขาก็บอกว่า เขาบัญญัติว่านวศิลป์ นวศิลป์ ศิลปะเนี่ยแต่ก็ออกเสียงว่าชิลปะ นวศิลปะ นะก็ใช้คำนี้ของเรานวกรรมของเขานวศิลป์ ผมก็ถามเขาบอกว่า ไอ้ศิลปะของยูแปลว่าอะไร เขาก็บอกว่า ก็หมายถึงเทคนิค ในการทำสิ่งต่างๆงั้นเทคนิคใหม่ๆในการทำสิ่งต่างๆอันนี้ ถ้ามันศิลปะแบบนั้นก็เหมือนกับกรรมะแหละ ของไทยเราอันนี้เรามาเปิดดู ความหมายในภาษาอังกฤษ innovation ว่า new ideas and practices ก็เป็นความคิดใหม่ๆก็ได้เป็นการปฏิบัติ หรือการกระทำใหม่ๆก็ได้ ก็เลยมานึกว่าความคิดมันก็เป็นการกระทำเหมือนกัน ดังนั้นคำว่านวกรรมของเรานี่ก็น่าจะใช้พอเหมาะแล้ว อันนี้ความรู้สึกนี้ยังติดมาจนถึงกระทั่งบัดนี้ว่ายังพอใจอยู่กับคำว่านวกรรม มากกว่านวัตกรรม นะอันนี้แต่ก็เป็นว่า ทางนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปซ้ำกับคำทางด้าน การก่อสร้าง หรือทางด้านวิศวกรรมเราก็มีคำคำนี้ใช้อยู่แล้วว่านวกรรม นวกรรมนี้เขาหมายถึงการสร้างสรรค์ การสร้างสรรค์ ทางด้าน ของวิศวกรรมนะ เพราะฉะนั้นเขามีคำคำนี้อยู่แล้วถ้าเราไปใช้คำว่านวกรรมเข้าอีกในทางการศึกษาหรือทางอื่นเนี่ยเขาเกรงว่าจะไปทำให้เกิดความไขว้เขวกับ ของทางวิศวกรรมศาสตร์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คำนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นนวัตกรรมเป็นการเลี่ยงไม่ให้เกิดความซ้ำกันนั่นเอง